สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันศุกร์มาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงดีของคนเกิดวันศุกร์จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เชิญครับ
ดวงดีคนเกิดวันศุกร์ นี่ค่ะ ได้นอนอยู่บ้านสบายๆค่ะอาทิตย์นี้ <laughs> สี่ฐานนะคะ
โอ้โฮ เหรอครับ
อ๋อไพ่นี้เป็นไพ่ของการ no action นะคะ
การนอนเป็นเรื่องที่จะทำโชคมาใช่ไหม?
ไม่ทำอะไร keyword นะคะ
อืม
<laughs> ดังนั้นดวงดีของคุณในอาทิตย์นี้นะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์เนี่ยมันอาจจะแบบเหมือน คุณอาจจะได้พักผ่อนอยู่ที่บ้านอันเนื่องมาจากแบบบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยเพลียจากเรื่องการทำงานนะคะ รู้สึกร่างกายไม่ค่อยสบายเลยอาทิตย์นี้มันอาจจะเป็นอาทิตย์ที่คุณได้พักผ่อนนะคะ อยู่กับบ้านหรืออาจจะเหมือนอาจจะได้ไปนวดสปา อาจจะได้ ไปนอนนวดแผนโบราณอะไรก็ได้ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่ามันกระชุ่มกระชวยรู้สึกว่ามันสามารถแบบเลือดลมมันไหลผ่านพุดปาดพุดปาดมากกว่านี้นะคะ แล้วก็อันเนี้ยมันอาจจะหมายถึงคุณอาจจะได้ไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะ แล้วก็ได้ไปพักผ่อนชิลๆนอนดู
อืม
สายน้ำแสงแดดสายลมอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็ถ้าใครทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกเอ่อที่นอน
ที่พักอาศัย
เตียง เอ่อหมอนผ้าปูอะไรพวกนี้นะคะ อาทิตย์นี้น่าจะเป็นอาทิตย์ที่คุณเอ่อขายคล่องเลยแหละ น่าจะมีลูกค้าเนี่ยมาซื้ออะไรพวกนี้เยอะแยะนะคะ อาจจะเป็นแบบเออซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้ ช่วงนี้มันเป็นช่วงใกล้ปีใหม่แล้วใช่ไหมคะ ใครๆก็มองหาของขวัญกัน ดังนั้นเนี่ยใครที่ทำธุรกิจพวกนี้ก็น่าจะเฮงๆปังๆนะคะ แล้วก็เอ่ออาจจะหมายถึงใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกฝังเข็มนะคะ หรือเอ่อแม้กระทั่งหมอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังเป็นก็ถือว่าอาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์ที่มีงานการมีอะไรเข้ามาคุณก็น่าจะรักษาลูกค้าแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆให้กับเอ่อ คนไข้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ก็อาจจะแนะนำว่าบางทีการนอนอยู่บ้าน สวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิ อันนั้นล่ะค่ะจะนำมาซึ่งโชคดีของคุณนะคะ ถ้าถึงเวลาแล้วมันจะต้อง no action ได้พักผ่อนบ้าง ก็อย่าไปห่วงเรื่องงานค่ะ คลายเครียด แล้วก็มีความสุขกับการอยู่บ้านกับการพักผ่อนให้เต็มที่นะคะ
ครับ ก็ดูเหมือนเป็นสัปดาห์ที่ สบาย ๆ นะ ขี้เกียจ ๆ หน่อยก็โชคดีแล้วนะ
<laughs> ค่ะ
อาจจะโชคดีเกี่ยวกับที่พักอาศัยด้วยนะ
ค่ะ
เออ ก็ไม่แน่นะครับใครที่สนใจเรื่องตัวลงตัวเลขก็ลองดูว่า
อืม <laughs>
บ้านเลขที่เท่าไร ยังไงนะ ถ้าพร้อมจะอยากจะเสี่ยง อยากจะลองเสี่ยงโชคอะไรพวกนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ตัวเลขพวกนี้
ค่ะ
เนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า แล้วดวงร้ายหรือสิ่งที่คนเกิดวันศุกร์ต้องระวังในสัปดาห์นี้นะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร จะได้ป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นนะครับ เอ่อ ก็ไม่ได้ดวงร้ายอะไรมากมายนะครับ สัปดาห์นี้คนเกิดวันศุกร์สิ่งแรกเลยที่ต้องระวังก็คือเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ของคุณนะครับ อาจจะเป็นช่วงสัปดาห์ที่มีความแปรปรวน มีความ อ่อนไหว นะ ง่ายนะครับ นอยง่าย กังวลง่าย มีความกลัว มีความวิตกกังวลบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ดีนักนะครับ อาการพวกนี้จะทำให้เกิดปัญหาความไม่มั่นใจในตัวเองจะทำให้คุณมีปัญหาได้ ดังนั้นต้องปลุกปลอบตัวเองให้มีความกล้า มีความมั่นใจในตัวเองนะครับ อย่ามัวแต่ต้องรอให้คนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะ ทำอะไรทีก็ต้อง ขอมีเพื่อนต้องไปด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่า อย่า อย่าทำตัวอย่างนั้น ไม่งั้นก็จะทำให้คุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆ ที่คุณควรจะได้นะครับ เข้ามานะครับ หรือถ้าคุณเป็นอย่างนั้นมากๆเนี่ย ก็ทำตามที่ไพ่ดี หรือดวงดีของคุณแนะนำก็แล้วกันว่า งั้นนอนเฉยๆ อยู่บ้าน สบายๆ
สวดมนต์ไหว้พระ
เอกเขนกตีพุงไปสบายๆ อย่างนั้นดีกว่า นอนขี้เกียจขี้เกียจไป อย่าขยันแล้วกลัว อย่างนั้นไม่ work นะครับ ความขยันกลัวเนี่ยแหละ จะทำให้คุณมีปัญหานะครับ หรืออาจจะหมายถึงเรื่องของ อาจจะมีเรื่องของข่าวลือ การซุบซิบนินทานะครับ พวกเหล่านี้นะครับ เข้ามาในสัปดาห์นี้ อย่าไปสนใจนะครับ อย่าไปแคร์สังคมมากนะครับ แล้วก็พวกที่แบบเข้าโซเชียลบ่อยๆนะครับ คุณอย่าไปซีเรียสอะไรมากนะครับ ไอ้พวกบูลลี่อะไรทั้งหลายเนี่ย อย่าไปอ่านเยอะ อ่านแล้วคุณก็เครียดซะเอง ถ้าคุณไม่อ่าน คุณหลับหูหลับตาซะ เขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะครับ บางคนเนี่ย โอ้ย มีใครวิพากษ์วิจารณ์อะไรนิดนึงก็ไม่ได้นะครับ จะเป็นจะตายนอนไม่หลับกินไม่ได้ เสียเวลานะครับ เสียเวลาชีวิต คนคิดแบบนั้นนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ การนินทามันก็เหมือนเอามีดไปกรีดหินนะครับ เอ๊ะ ยังไงนะ ใช่ไหม เออ ประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจ
<chuckles>
เออ เรา เราอย่าทำตัวให้เราตกต่ำหรือจิตใจนะครับ สำคัญที่สุดต้องเข้มแข็งนะครับ แล้วก็กลางค่ำกลางคืนนะครับ ไม่มีความจำเป็นก็อย่าออกข้างนอกนะครับ อาจจะเป็นช่วงเวลาวิกาลที่ไม่ค่อยเหมาะกับคนวันศุกร์ในสัปดาห์นี้เท่าไหร่นะครับ ไปไหนมาไหนก็รีบเข้าบ้านซะ
ค่ะ
หรือนอนอยู่บ้านสบายใจทั้งสัปดาห์จะได้ยิ่งดีเลยนะครับ แต่ถ้ามีความจำเป็นก็ออกไปด้วยความกล้าๆ อย่ากลัวๆนะครับ ก็จะดีนะครับ สัปดาห์นี้ถ้าเป็นเรื่องของ เอ่อ การงานก็ดูเหมือนเน้นให้คุณพักผ่อนอะเนาะ อย่าไปซีเรียสกับมัน เออ ถึงเวลาต้องเบรกๆบ้างก็เบรกอย่างที่คุณกันพูดนะครับ แล้วก็ การเงินก็อาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายไปกับเรื่องของ พวกที่พักอาศัยนะ หรือในบางรายอาจจะมีสุขภาพอ่อนแอก็อาจจะต้องดูแลเอาใจใส่เรื่องของสุขภาพ ฟื้นฟูสุขภาพนะครับ ส่วนเรื่องของ เอ่อ ความรักนะ ก็คิดว่าเป็นช่วงที่พักๆเบรกๆไปดีกว่านะครับ สำหรับคนโสดนะครับ คนมีคู่อยู่แล้วก็คงเป็นสัปดาห์ที่ต้อง เอ่อ พูดคุยกันให้ดีๆนะครับ บางทีความแปรปรวนความเอาแน่เอานอนไม่ได้ในเรื่องของอารมณ์ของคุณนี่แหละ จะสร้างปัญหาให้กับ ความเป็นไปใน ในครอบครัวได้นะครับ ก็อย่านอยมาก อย่า อย่ารู้สึกว่าต้องเอาแต่ใจตัวหรืออะไรๆก็ทำไม่ได้กลัวไปหมด หรือต้องให้คนช่วยคุณไปหมดนะครับ อันนั้นวุ่นวายใจแล้วถ้าสร้างปัญหาสร้างความรำคาญให้กับคู่ของคุณด้วยนะครับ อย่าสร้างนิสัยแบบนั้นก็จะทำให้ไม่มีปัญหาพวกนี้ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับ สัปดาห์นี้ เมื่อกี้ก็ มีแนวโน้มว่าคุณจะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงอะเนาะ อย่างที่พูดไป แต่ก็พักผ่อนก็จะดีขึ้นนะครับ ส่วน เรื่องอื่นๆ คงเป็นเรื่องจิตใจหลักๆแหละนะฮะ ที่น่าจะมีปัญหามากที่สุดนะครับ ความเครียด ความกังวล ล้วนและ ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพจิต แล้วมันอาจจะส่งผลถึงสุขภาพกายได้ ถ้างั้นก็พยายาม พักผ่อน หรือทำอย่างที่คุณกันแนะนำนะครับ สวดมนต์ไหว้พระนะครับ เอ่อ นั่งสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบนะ ไม่ฟุ้งซ่านก็จะทำให้ดีขึ้น ต่อให้คุณไม่ได้นับถือศาสนาพุทธนะครับ ศาสนาไหนก็ได้ที่สอนให้คนเป็นคนดีนะครับ ดีทั้งนั้นนะครับ ก็ทำในสิ่งที่ศาสนาของคุณสั่งสอน แล้วก็การทำสมาธิมันไม่ใช่เรื่องของศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะครับ ทุกๆคนทำได้หมดนะ เพื่อเป้าหมายคือทำให้จิตใจสงบนะครับ พอจิตใจสงบมีสมาธิก็จะได้ไม่ฟุ้งซ่าน สิ่งเหล่านี้ก็จะน่าช่วยให้คุณรอดพ้นจากปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันศุกร์นะครับ รับพรดีๆไปจากไพ่นะครับ อืม ไพ่ขออวยพรให้คนเกิดวันศุกร์นะครับ ทุกๆท่านนะครับ ขอให้เป็นสัปดาห์ที่มีเงินทองเข้ามานะครับ มีโชคของเงิน มีโอกาสที่จะ ได้เงินได้ทองนะครับ แม้ว่าจะไม่มากมายก่ายกองอะไร แต่ก็ขอให้มีเข้ามานะครับ เพราะเป็นน้ำจิ้มก็ยังดีนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภจากเรื่องของบุตรหลานบริวารเด็กเล็กนะครับ หรือคนรับใช้หรือคนในองค์กรของคุณนะครับ ให้เป็น มีลูกน้องบริวารที่มาช่วยสนับสนุนทำให้คุณโชคดีนะครับ ก็ขอให้คนเกิดวันศุกร์โชคดีนะครับ